พอมันหยุดฟู่ฟู่ก็หยุดเลย
ก็สักพักหนึ่งให้กะเอาครับเราเปิดแรงแค่ไหนอากาศออกแรงแค่ไหนก็กะว่า ตอนทำความเย็นไล่อากาศออกมาหมดสายเนี่ย
เปิดฟู่นี่ก็คือแบบอีกพักหนึ่ง
ถ้าสายสั้นก็แป๊บเดียวแค่นั้นในสายยาวก็จะนานหน่อย
อ๋อแล้วจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์ว่ามันต้องเปิดขนาดไหน
เราก็เดาเอาก็พอครับเนี่ยรู้ว่าเออเนี่ย
กะเอา
เราเปิดแค่เนี้ยสารทำความเย็นวิ่งมาแล้วก็แค่นี้ก็กะว่าเออพอแล้วก็เราก็ปิด
อ๋อ
กะเอาไม่ได้มี
กะอาจารย์เพราะเสียงก็ออกตลอดแล้วมันดันออกมาตลอด
ใช่ไงดันออกมาไง
อ๋อครับ
ดันออกมา ก็เดินทางการเดินทางของน้ำสารทำความเย็นจากถัง
ครับ
สายยาวแค่นี้มันก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
เราตั้งถังมันก็มีแต่แก๊สมีแต่ลมออกมาอยู่แล้ว
ไป
สตาร์ทได้ยังอ่ะ
รอพี่สิครับ
อันนี้ต้องมี mark ไหมไม่ต้อง
จะได้เย็นไงแล้วเปิดแอร์ก็เย็นๆไง
ใช่ปะ
มันหมุนได้รอบรอบไหมเหรอ
มันต้อง
มีรอบเหมือนไหมพี่ ทำไม้ไปอยู่
อ๋อ